สวัสดีจ้า มาแล้วมาแล้วต่อจากคลิปที่แล้วจ้าถ่ายกันไว้คลิปที่แล้วคือเฮาอยู่ใต้ต้นมักล่องกองจ้าเว้าแล้วฉันก็สิพาเดินขึ้นไปเอาตะกร้าจ้าตะกร้าก็อยู่พูนแล้วจ้าเทิงกระท่อมของเฮาจ้า
ทิ้ง สองเข่งจ้า เข่งเดียวน่าจะพอ
ไปแล้วจ้าตะกร้าพร้อมรถใสเว้าแล้วก็ออกเดินทางกันเลยจ้าบ่รีรอผ่านต้นกล้วยเฮาก็ตัดใบกล้วยห้องก้นตะกร้านิดนึงจ้าเพื่อบ่ให้ลองกองของเฮากระแทกก้นตะกร้า
แหม สิ่งที่เจอเมื่อมาถึง ล่นตะกร้าเลย ตะกร้ามัน ตะกร้ามันไม่งี้โอ้ โอ้หนัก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 หลายเด้อ โอ้
ฉันเดินไปเดินมาฉันละส่งเมื่อยๆกันยังว่าละเมื่อยย้อนย่างดูได้ตะกร้าแล้วเฮาก็มาเก็บต่อจ้ะว้ายมีแต่พวงงามๆมึงดูล่ะบัดอ้ายฉันละสิหวานหลายยังว่าหญิงเอ้ยเป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆเลยสดชื่นและแล้วก็ได้เวลาของฉันที่จะต้องไปขึ้นไปทำงานบนที่สูงแล้วผู้ใดหญิงสูงบ่โอ้โหว้าวแล้วฉันก็บ่รอช้าเลยค่ะปีนบันไดขึ้นไปเลยค่ะตาตาดบักล่องกองจ้าสึกว่ามื้อนี้อากาศสิฮ้อนฮ้อนอ้าวอ้าวคือจังฝนสิตกนี่ล่ะฉันขึ้นไปก็มีแต่พวงงามๆยังว่าข้างบนน่ะดีนะน้องกระลอกบ่ทันได้มาปกตินี่บ่ทันดอกกระลอกมาก่อนคันสุกหลายปานนี้น่ะบ่ทันเขาเด้นี่เขามายามก่อนแต่ว่ามีห้อยกินอยู่แต่ก็บ่หลายปานใดมากินปานว่ามาซอยปลูกไว้บ่ได้ดอกตัดไปนี่เฮาก็ต้องระวังนำเด้อจ้ะนี่นี่นี่มีกิ้งกือนี่แต่ว่าเขาเอิ้นว่าอีหยังก็บ่รู้แต่ว่ามันก็จังคือกิ้งกือนี่ล่ะเป็นตาย้านเป็นตาย้านฉันละเอ้ยฉันละขนลุกก็ยังว่าเอ้ยตัดไปก็มีความระแวงไปยังว่าหญิงเอ้ยกองเสียอยู่ข้างล่างก็พูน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 ว่าพวงนี้ก็งามพวงนี้ก็งามมาใส่โอ้ยใจเย็นๆค่ะเสด็จพี่เดี๋ยวน้องจะเอาบททุกพวงนี่แหละฉันว่าตัดไปตัดมานี่ขั้นอีกตะกร้าหนึ่งนี่คือสิบ่พอดอกต้องเอามาอีกตะกร้าหนึ่งว่ะ
อะ ปก หนอนอันนี้น่ากลัวมากเลยอะ อุ้ยเบิ่งลูกด้วยล่ะมีแต่ลูกสวยๆงามๆพู้นน่ะโอ้ยช่างสวยงามอะไรขนาดนี้ แต่ว่าบ่กินและล่ะเพราะว่าอิ่มแล้ว แต่ว่าฉันตัดไปตัดมาเป็นหยังคือรู้สึกว่าตะกร้ามันหนักขึ้นหนักขึ้นวะหรือว่ามันเต็มตะกร้าอีกแล้ววะมีหน้าที่ตัดฉันก็ตัดอย่างเดียวแล้วตัดน้อยตัดใหญ่พู้นน่ะโอ้ยฉันก็มีความรู้สึกว่าฉันสิรับน้ำหนักตะกร้าบ่ไหวแล้วเสด็จพี่เสด็จพี่รับตะกร้าน้องด่วนน้องด่วนน้องด่วนหันดอกฟังทางนั้นเบิดแล้วเปลี่ยนท่าใหม่ก่อนจ้าบัดนี้มาหันมาฟังทางนี้พวงของเขานี่แข็งแข็งได้จ้ะตัดยากยากพู้นน่ะขนาดใส่กรรไกรตัดนี่ต้องใส่แห้งอย่างคักเลยว่าในบรรดาผลไม้นี่รู้สึกว่าสิเก็บง่ายกว่าหมู่อยู่ฉันก็ตัดเอาแต่พวงบักใหญ่บักใหญ่พุ่นน่ะโอ้ยพุ่นน่ะแต่สิอ่อนคักบ่
ละม้วนมวนหญิงเก็บเอาเก็บเอาแป๊บเดียวก็เต็มตะกร้ากันยังวะเต็มตะกร้าอีกแล้วเสด็จพี่รับเสด็จน้องหน่อยค่ะผู้เยอะข้างล่างก็มีหน้าที่รับตะกร้าไปเทยางเดียวค่ะหญิงหญิงเอ้ยบางนางพดาสบายค่ะเห็นบ่ล่ะเก็บไปเก็บมาก็ยังว่าสิเต็มตะกร้าอีกแล้วและแล้วฉันก็ต้องหาทางลงมาจากต้นไม้อย่างเร่งด่วนหาทางลงเกือบบ่ทันหญิงเอ้ยเนื่องจากว่านี้ไอ้ตัวนี้ก็ยังว่ามันงับมือฉันหญิงเอ้ยฉันละเหลือใจค่ะขึ้นต้นไม้บ่เป็นหยังพอกรรไกรหนีบมือแค่นั้นละเลือดออกฉันละขาสั่นอ่านเลือดฟ้าวหาทางลงบักอย่างคักเลยโอ้ยบ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวฉันต้องลงมานั่งเศร้าเมื่อยก่อนหญิงเอ้ยตกใจเลือดเจ้าของเพิ่นก็ขึ้นเพิ่นน่ะแล้วเก็บเอาเก็บเอาจังได๋กรรไกรกัดมือเอาต้นไม้ก็บ่เมื่อยเท่าเห็นเลือดเด้อสิว่าฉันเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงพอฉันหายแล้วฉันก็พร้อมที่จะปีนขึ้นไปอีกครั้งผู้ดาสูงกว่าเก่าบาดนี้เสด็จพี่ของฉันไปเอาบันไดไม้ไผ่มาพาดให้ยาวกว่าเก่าเลยบาดนี้ขึ้นไปบนที่สูงเลยผู้ดา ฉันก็บ่หวั่นจะยิงฉันก็ขึ้นอย่างเดียวพุ้นน่ะโอ้ยลูกนี้ทำไมสวยจังเลยเหลือใจคักที่กรรไกรกัดมือมากินก่อนจักลูกเบิ่งดูขอกินทับใจก่อนแล้วค่อยสิเก็บต่อเด้อบาดนี้เว้าแล้วฉันก็สิฟ้าวเก็บก่อนหญิงกินแล้วก็เลยเพราะว่าบรรยากาศมันคือจั่งฝนสิตกสิมานี่ล่ะคันฝนตกมาแล้วออกสวนบ่ได้เด้นี่ตกมานี่เราต้องฟ้าวออกสวนอย่างเร็วเลยเพราะซั้นลื่นค่ะไม่สามารถที่จะออกสวนได้และแล้วเราก็เก็บเอาแค่ตะกร้าหนึ่งกับอีกหน่อยหนึ่งก็พอเบิ่งเวลาแล้วมันก็สิใกล้เวลาเลิกเรียนน้อง
ฝน
Google แล้วสิได้ไปหาคุณชายน้อยอยู่โรงเรียนอีกนี่ล่ะหญิงฉันก็อีกก้นตะกร้านี่ก็ใส่รถไสฉันจะใส่ไปตามร่องของฉันนี่ล่ะเดินไปตามทางอาจจะทุลักทุเลแหน่จักหน่อยว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่สิให้พาชมบักทุเรียนบักทุเรียนต้นน้อยๆแม่เลาเอามาปลูกไว้พุ้นน่ะย่างไปอีกจักหน่อยพุ้นน่ะต้นบักฮุ่งโอ้ยต้นบักฮุ่งต้นนี้อิหยังมาโพดแท้ดกโพดโพพุ้นน่ะโอ้ยต้นน้อยๆหนึ่งจนได้เอาไม้ค้ำไว้ป๊าดคันลมมามันสิบ่หักบึ้มพุ้นตินี่เว้าแล้วเราก็รีบออกเดินทางต่อเดี๋ยวฝนมาฉันเดินมาก็ได้ยินเสียงคุณแม่ตะโกนมาบอกว่าบักกอกน้ำวางอยู่เทิงเตียงหั้นเด้อเก็บเอามานำแม่เก็บเอาไว้ให้แล้วว่าซั่นโอ้แม่เลาเก็บมาไว้ให้มีแต่หน่วยบักใหญ่เบิ่งเด้อจ้ะปุ้ยคุณลุนคินลินอยู่อันนี้ก็ของมักคือกันเด้เนี่ยจ้าบักกอกน้ำของเปรี้ยวบ้านนี้ชอบหมดมักคักจ้าว่าอันใดคันกินกับส้มเนี่ยโอ้ยฉันสิเอาไปจั่งใดนะเอาคล้องคล้องใส่กับรถเข็นนี่ล่ะไปลากไปบัดนี้เฮาน่ะฉันกลับไปฮอดบ้านฉันก็สิไปเฮ็ดพริกเกลือกินกับบักกอกน้ำแซ่บๆเด้อหญิงเอ้ยเว้าแล้วเฮาก็ฟ้าวไปขึ้นรถจ้ะว้ายสายตาของฉันก็เหลือบไปเห็นบักเมาทางออกสวนมึงด้วยว้ายสุกแล้วว้ายเป็นหยังบัดเนี่ยดีใจหันแล้วพุ่นน่ะอ้ายได้กินแล้วได้กินแล้วอ้ายอันนี้ก็ของมักคือกันปลูกไว้ในปีแรกค่ะก็ออกมาคุณแม่ปลูกไว้ให้เก็บเอาค่ะเก็บเอาสุกแดงเต็มต้นเลยพุ่นน่ะโอ้ยทั้งเก็บทั้งน้ำลายไหลกันยังว่าเบิ่งบักฮุงลูกนี่ดูล่ะพี่น้องยาวยาวต่ำสามเที่ยสิเบิดบ่เนี่ยยาวคักยาวแน่เบิ่งเอาเอากลับบ้านไปนำว่าซั่นแม่ว่าเอาใส่รถไปโลดฉันคือว่าสิเอาหน่อยๆนึงคือมีแต่แนวเอาแท้บัดเนี่ยซ้ำบ่นำพุ่นน่ะเอาหมากๆว่าซั่นเอาเอาหมากๆไปฝากผู้เฒ่าอยู่ทางพุ่นนำว่าซั่นกำลังพอดีกินว่าซั่นว่าฉันก็ให้เสด็จพี่เพคะไปสอยหมากๆด่วนได้มาตั้งทลายบักใหญ่นึงจ้ะเบิ่งดูล่ะพุ่นน่ะโอ้ยหนักหนักโยกก็สิบ่ไหวจ้ะหนักคักพุ่นน่ะมีแต่หมากงามๆผู้เฒ่าเพิ่นคือสิมักเนาะเอาขนมไปฝากก็บ่ดีใจเท่าเอาหมากๆไปให้พุ่นเด้เพิ่นว่าแม่ก็เลยว่าแกะเบิ่งดูมันพอดีบ่นาง
มันสิบ่อันนั้นมันน่าสิอ่อนโพดเด้
ก็อีกอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อ
พอกำลังสิขึ้นรถจั่งใดแม่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาบักพร้าวฝากไปให้น้อง Google นะมันมักกินว่าซั่นนึงอยู่ข้างคอกหมูหั่นต้อยง่ายๆไปต้อยเอาพอคุณแม่บอกจังซั่นฉันก็ฟ้าวเลยค่ะฟ้าวมาต่อยบักพร้าวฉันก็ใช้วิทยายุทธในการซอยบักพร้าวดึงเอาดึงเอาดึงเอาแล้วก็ได้มะพร้าวหนึ่งคันรถจ้ะเพื่อนๆพร้อมกับหัวปีหนึ่งหัวฉันก็ว่าสิเอาหน่อยๆนึงฉันก็ได้หลายแต่หญิงเอ้ยของสิบ่เต็มรถฉันพุ่นติบาดนี่แต่ว่าสิกลับบ้านแต่โดนเลยเด้มีแต่แนวสิเอาพอย่างมาฮอดพ่อยังเอากล้วยมาให้อีกตั้งเคียหนึ่งอีกว้ายไปไปไปเฮาฟ้าวกลับบ้านมันสิล้นรถ
และ